อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .หก และสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้วกันนะคะ จะเรียนในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นคาบที่สองนะคะสำหรับในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับการหาความจุหรือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นนะคะ เราหาได้อย่างไรเอ่ยคะะคุณครูเชื่อว่านักเรียนนะคะ อาจจะจำได้แล้วนะคะ เพราะในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้แล้วว่าความจุหรือปริมาตรนั้นสามารถที่จะหาได้อย่างไรนะคะะซึ่งความจุหรือปริมาตรก็คือจะเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวและคูณความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะะคุณครูจะยกตัวอย่างโจทย์เพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะอ่าลองดูนะคะ แผ่นปูทางเดินแผ่นหนึ่งที่มีลักษณะและขนาดดังรูป มีปริมาตร หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ถ้าเททรายลงในช่องว่างให้เต็มพอดี ต้องใช้ทราย สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แผ่นปูทางเดินนี้หนาเท่าใดนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ ถามหาว่าแผ่นปูทางเดินจะหนาเท่าเท่าใดนั่นเองใช่ไหมคะะทีนี้จากรูปกำหนดความยาวซึ่ง ด้านกว้างนะคะก็คือ สิบห้า เซนติเมตรด้วยกันและด้านยาวตรงนี้นะคะคือ ยี่สิบ เซนติเมตรอ่ะทีนี้จากรูปเรามาวิเคราะห์กันนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบได้อย่างไรกัน ค่ะ และจากโจทย์นะคะอ่านักเรียนลองคิดนะคะว่าแนวคิดที่นักเรียนจะหาคำตอบนั้นเหมือนกับที่คุณครูจะอธิบายให้หรือไม่นะคะ ซึ่งวิธีคิดให้เรานำปริมาตรของทรายรวมกับปริมาตรของแผ่นปูทางเดินนะคะ จะได้ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่กว้าง สิบห้า และยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นหาความหนานะคะของแผ่นปูทางเดิน โดยนำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ หารด้วยพื้นที่ฐานนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนแสดงวิธีทำนะคะ จากโจทย์นะคะบอกว่าแผ่นปูทางเดินนั้นมีปริมาตรก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และทรายนะคะมีปริมาตรนะคะทรายเท่ากับ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกัน ดังนั้นเมื่อเททรายลงในช่องว่างของแผ่นปูทางเดินให้เต็มจะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตรก็คือเราเอา หนึ่งพันสองร้อย มาบวกกับ สามร้อย จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซึ่งทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะกว้าง จากรูปก็คือกำหนดความกว้างมาให้คือ สิบห้า และ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ ค่ะ แสดงว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นจะมีพื้นที่ฐานเท่ากับ สิบห้า คูณ ยี่สิบ และพื้นที่ฐานก็คือเท่ากับ สามร้อย นะคะ ตารางเซนติเมตรด้วยกัน และเนื่องจากความสูงนะคะ สูตรในการหาก็คือความสูงหรือว่าความหนาก็คือหาได้จากปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหารด้วยพื้นที่ฐาน ดังนั้นแผ่นปูทางเดินนะคะ หนา หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สามร้อย นะคะ เท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ และความหนานะคะของ แผ่นปูทางเดินก็คือจะเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ และเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะอ่าซึ่งจากโจทย์นั้นจะเห็นว่าเป็นโจทย์ที่ไม่ได้ค่อยยากมากนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนนะคะอ่าพอจะเข้าใจแล้วบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอลาไปก่อนนะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์